สวัสดีครับวันนี้จะมาดูเกี่ยวกับ โรคภัยและสิ่งที่ต้องระมัดระวังของคนวันอาทิตย์นะครับ ในระยะเวลา สิบ วันข้างหน้านี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึงวันที่ หก กันยายนนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ อืม สำหรับคนวันอาทิตย์ช่วงนี้ระวังเกี่ยวกับโรค ตานะครับ เรื่องกระบอกโรคกระบอกตาแล้วก็เกี่ยวกับความอ้วนการกินที่ อุดมสมบูรณ์มากเกินไปนะครับ ในระยะนี้ตามใจปากมากเกินไปและอันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ สำหรับคนวันอาทิตย์ช่วงนี้ ใบที่สอง ระวังเกี่ยวกับข้อโรคกระดูกต่างๆนะครับ ข้อกระดูกต่างๆอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ อย่า หักโหมกับงานมากเกินไปจนตัวเองไม่ได้พัก พักไม่เพียงพอ อันนี้อาจจะทำให้เป็นเรื้อรังหรือ เก็บกดโรคนั้นไปเรื่อยๆนะครับ ระมัดระวังหน่อยนะครับ พักผ่อนบ้างนะครับ ใบสุดท้ายท้าวทัตรสนะครับ อาจจะมี สิ่ง อาจจะมีโชค ที่ไม่คาดไม่ฝันเกิดขึ้นก็ได้ครับ สำหรับคนวันอาทิตย์ในระยะนี้ และระวัง โรคภัยที่อาจจะเข้ามาแบบทันท่วงทีด้วยนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคนวัน อาทิตย์นี้นะครับ